ส่งให้บอสแล้วคือไม่รับคืนแล้วค่ะ
เป้าหมายของเราคืออะไรนะที่เราที่เราตั้งใจไว้นี่
นี่เลย
เออ
ยุวปรางคู่จับมือค่ะ ทั้งสองคนมีความสามารถและจุดขายที่ต่างกัน แล้วก็น่าจะตอบโจทย์แกรนด์ไทยในปีนี้ในทั้งในเรื่องของการเป็น T-Pop
ไหมคะ
ใหญ่กว่าเดิมสิคะ
ได้ครับได้ความว่าใหญ่มาก
ได้ข่าวว่ารู้สึกว่าจะมีรถตำรวจนำมาตั้งแต่พระประแดง
เขาใหญ่มาก อื
โอ้
นะคะ
ม
ทั้งสองคนจะเอาอัตลักษณ์ความเป็นตัวตน identity ของตัวเองมา present ค่ะในส่วนของยุวเฟิร์นก็ยิ่งใหญ่อลังการ
แต่ยังไม่บอกนะให้ให้ไปดูพรุ่งนี้
ไม่บอกค่ะไปลุ้นกันเอานะคะ
อืม
ส่วนมะปรางไม่ต้องห่วงสะใจแน่นอน เพราะว่าเด็กๆจะรู้ เงินโอนทุกเดือนทุกคนรู้
อืม
อ่ายอด support ทุกคนรู้ยอดของกันและกันเพราะฉะนั้นไม่มีใครที่จะมาว่าเราได้ว่าไม่เท่าเทียมหรือใดๆก็ตาม
ครับ
ยอดช่วยซื้อของพี่ฟินขอเรียกคืน Affiliate ทั้งหมด ถ้าพี่ฟินซื้อ พี่ฟินพูดกับเด็กอย่างนี้เลย
อืม
แล้วเด็กทั้งสองคนทราบดีว่ายอด Affiliate ที่ทางต่างคนต่างได้คืนเท่าไหร่ ก็วันนี้เหมือนเป็นเหมือนปาร์ตี้สุดท้ายก่อนที่จะส่งน้องเข้ากองเขากล่าวว่าจะไม่รับน้องกลับมาแล้วค่ะ
โอ้โหส่งส่งไปเลย
เออ
ส่งให้บอสแล้วคือไม่รับคืนแล้วค่ะ
ค่ะ
อืม
กับกับการเตรียมงานทั้งสองคนตอนนี้พร้อมแค่ไหนพี่ฟิล์ม
ก็แทบจะร้อยเรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเข้ากองแล้วนะคะ
อืมอืม ค่ะ
ก็ทุกๆอย่างที่จะต้องทำไม่ว่าจะเป็นงานเก่าๆที่ต้องทำคืนสปอนเซอร์หรือว่าการเตรียมตัวทุกอย่างก็เรียกได้ว่าพร้อมเต็มที่ค่ะ
อืมอันนี้คือพี่ฟินมั่นใจเลยว่าลูกสาวเราสองคนเข้าไปลึกแน่นอน
ก็มั่นใจค่ะ
เป้าหมายของเราคืออะไรนะที่เราที่เราตั้งใจไว้นี่
นี่เลย
เออ
ยุวปรางคู่จับมือค่ะ
นี
เอ่อ
วัดภาพชัดเจนแค่ไหนตอนนี้วัน final ลูกสาวเราสองคนยืนจับมือ
ก็คาดหวังอะนะแต่ว่าก็ไม่ได้ประมาทใคร
อืมอืม
เพราะว่าก็ก็ต้องรู้ว่าการประกวดแกนเนี่ย
ค่ะ
หน้าม้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ม้ามืด
มามืดอืมมามืดมา
มามืด
<laughs> ม้ามืด
มืด
เกิดขึ้นได้ทุกวัน
ค่ะ
เราก็ต้องใจทำทุกวันให้มันดีที่สุด
อืม
ส่วนจะไปได้ถึงขนาดไหนก็แล้วแต่อนาคต แต่ว่าณวันนี้เรามีเป้าหมายอยู่ที่การจับมือค่ะ
ค่ะ แล้วสิ่งที่เราประเมินลูกสาวเราสองคนเป็นไงบ้างตอนนี้
เราก็ประเมินว่าทั้งสองคนมีความสามารถและจุดขายที่ต่างกัน แล้วก็น่าจะตอบโจทย์แกรนด์ไทยในปีนี้ในทั้งในเรื่องของการเป็น T-Pop หรืออย่างยุวเฟิร์นถึงแม้ว่าจะร้องเพลงไม่ได้เก่งมาก แต่ถือว่าเป็นคนที่เต้นเก่งมาก และเป็นแดนเซอร์มาตั้งแต่ยังเด็ก
ครับ
นะคะ แล้วความสวยที่พรีเซนเตอร์ การเป็นพรีเซนเตอร์ที่สปอนจะ choose เนี่ย เราก็มั่นใจว่าลูกเรามีดีไม่แพ้ใคร
อืมอืม
อืม
แล้วมะปรางล่ะ
ส่วนมะปรางแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ความ famous ความมีผู้ติดตามเยอะ แล้วก็การเป็นนักร้องรวมถึงความพร้อมความมีวินัยสูงในตัวก็มั่นใจว่าบอสน่าจะหลงรักน้องได้ไม่ยากค่ะ
อื ม
พูดถึงสำหรับพรุ่งนี้สักนิดนึงค่ะแม่ฟีนเราเตรียมยังไงบ้างเพราะว่าปีที่แล้วก็เล่นใหญ่และปีนี้จะใหญ่กว่าเดิมไหมคะ
ใหญ่กว่าเดิมสิคะ
ได้ครับได้ความว่าใหญ่มาก
ได้ข่าวว่ารู้สึกว่าจะมีรถตำรวจนำมาตั้งแต่พระประแดง
เขาใหญ่มาก อื
โอ้
นะคะ
อันนี้
อันนี้ใหญ่
อัน
ใหญ่
จริง
อันนี้แบ่งแบ่งธีมกันยังไงคะแม่มอร์ฟีน
จริงค่ะ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะพรุ่งนี้เราเป็นการเข้ากองโดยมี
ค่ะ
ดับเบิลยู ซี จี Diamond เป็น pre- เอ่อ ก็ใช้ว่าเป็นสปอนเซอร์หลัก
อืม
นะคะ ของการเข้ากองในวันพรุ่งนี้ ซึ่งทั้งสองคนจะเอาอัตลักษณ์ความเป็นตัวตน identity ของตัวเองมา present ค่ะ อ่า ในส่วนของยุวเฟิร์นก็ยิ่งใหญ่อลังการ
แต่ยังไม่บอกนะให้ให้ไปดูพรุ่งนี้
ไม่บอกค่ะไปลุ้นกันเอานะคะ
อืม
ส่วนมะปรางไม่ต้องห่วงสะใจแน่นอน
ปีนี้เหนื่อยไหมพี่ฟีนเอาเอาตรงๆก่อนกว่าจะส่งลูกถึงเข้ากองใหญ่
ไม่เหนื่อย คือเหนื่อยในเรื่องของการแบบเราต้องการให้มันยิ่งใหญ่ แต่ว่าไม่เหนื่อยเลยกับเด็ก เพราะว่าเด็ก โอเคมาก ทั้งสองคนรู้หน้าที่ตัวเอง แล้วก็ตั้งใจทำงานดีมากค่ะก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยกับสิ่งที่น้องทำให้เรา
อืม
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้มาถึงละ พี่พี่ฟินทำหมดหน้าที่ละ
ค่ะ
ส่งสุดทางละ ก็ไม่เอาคืน
แต่พี่ฟีนน่าจะเหนื่อยกับชาวเน็ต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ชาวเน็ต ชาวเน็ตมาเยอะเหมือนกัน
คือจะบอกว่าปีที่แล้วเหนื่อยกว่ากับชาวเน็ต ด้วยความที่เราทำปีแรกเราจะค่อนข้างนอยเวลาใครคอมเมนต์ใครวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ปีนี้เรามองทุกอย่างเป็น เป็นบวกได้หมด คือคนที่วิจารณ์เราก็หมายความว่าเขาใส่ใจเรา เขาสนใจเรา เราเปลี่ยนจากอคติให้เป็นความรักได้ พี่ฟินก็พยายามคอมเมนต์เล่นล้อให้รู้สึกว่ามันสนุกขึ้นและ
อืม
relax ขึ้นให้ทุกคนรู้สึกว่าเออการวิจารณ์เนี่ยเรารับได้แล้วเราพร้อมจะปรับปรุงให้ทุกคนเสมอแล้วคนที่ไม่ชอบเราวันหนึ่งจะกลับมารักเรา
ที่เขาบอกว่า PD ที่ถือสองจังหวัดเนี่ยเลือกดันแค่นางงามจังหวัดเดียวอันนี้พี่ฟินช่วยยืนยันหน่อยว่าไม่ใช่เรา
ชาวชาวเน็ต
<laughs> ชาวเน็ตเออ
มีเยอะแยะคือพี่ฟินไม่ได้ซีเรียสกับการวิจารณ์ เพราะว่าเราคือคนที่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเราทำอะไรอยู่
ค่ะ
อืม
ทีมงานเด็กสองคนคือคนที่รู้ ทุกคนที่มายืนอยู่ตรงนี้เป็น PD คือต้องยอมรับกับการวิจารณ์ เหมือนนางงามอะค่ะ มาประกวดนางงามสิ่งที่คุณต้องรับให้ได้คือการวิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างความสวยหรือคำพูดความคิดทุกอย่างเราต้องโดนวิจารณ์อยู่แล้ว
อืม
ถ้าเรารู้ว่ามันไม่ใช่ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ไม่สามารถเปลี่ยนได้
อืม
เพราะว่าเด็กๆจะรู้ เงินโอนทุกเดือนทุกคนรู้
อืม
อ่ายอด support ทุกคนรู้ยอดของกันและกันเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นไม่มีใครที่จะมาว่าเราได้ว่าไม่เท่าเทียมหรือใดๆก็ตาม
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันมีทุกอย่างยืนยันหมด ว่าหนูได้เท่าไหร่ อีกคนได้เท่าไหร่ มิวสิกวิดีโอได้เท่ากันไหมอ่า ยอด ช่วยซื้อของ พี่ฟินขอเรียกคืน Affiliate ทั้งหมด ถ้าพี่ฟินซื้อ พี่ฟินพูดกับเด็กอย่างนี้เลย
อืม
แล้วเด็กทั้งสองคนทราบดีว่ายอด Affiliate ที่ทางต่างคนต่างได้คืนเท่าไหร่ ซึ่งเป็นยอดแทบจะเท่ากันห่างกันหลักร้อยตอนนี้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีการดันใครมากกว่าใคร แล้วแต่ว่าต้นทุนที่ให้ไปเท่าๆกันเนี่ย คุณจะไปต่อยอดได้มากกว่ากัน
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่เด็กจะไปต่อละ เพราะพี่ฟินให้ได้เท่ากันเท่านี้
อืม
ฉันรักลูกเท่ากัน
อ่ะ อันนี้ขอยืนยันเลยค่ะ ตรงนี้พูดเต็มปากได้เลยแบบไม่อายเลยว่า ฟินมั่นใจว่าฟินให้เท่ากันและรักเท่ากัน แล้วก็ วันนี้ถ้าทั้งสองคนจะแข่งกัน ถ้าต้องเลือกพี่ฟินขอไม่กดไลค์ให้ใครเลยดีกว่า
อ
นะคะ ขือส่งทุกคนอย่างเสมอภาคเท่าเทียม
ม
ถือว่าวันนี้เป็นเหมือนเรือที่พาเด็กๆไปส่งถึงฝั่ง โดยที่ให้ทุกคนไปถึงฝั่งเท่าๆกัน แต่ทุกคนจะปีนขึ้นยอดเขาไปได้ไกลแค่ไหนแล้วแต่แต่ละคนค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top Dara และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top Dara นะคะ